เดี๋ยวผมจะมาวัดโวลต์ให้ดูนะครับ เครื่องวัดโวลต์ตัวเดิม อ่ามันมันช็อตนะครับ ก็เลยได้มิเตอร์ตัวนี้มานะครับ นี่นะฮะ โวลต์ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ โวลต์ ตอนนี้คือ ชาร์จเต็มแล้วนะครับ ก็ลูกค้าเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ทั้งสองชุดนะครับ ชาร์จเต็มเรียบร้อยนะครับ ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้ก็จะ มารีวิวนะครับ เป็นชุดแบตเตอรี่ลิเธียม ไลโฟซี นะครับ หรือว่าลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ชุดนี้เป็นสเปค ยี่สิบสี่ โวลต์ สามร้อยสิบ แอมป์นะครับ ทั้งสองชุดเลยนะครับ เป็นชุดแฝดเลยนะครับ สเปคเดียวกันนะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ สามร้อยสิบ แอมป์นะฮะ ลูกค้าเจ้าเดียวกันนะครับ สั่งไปสองชุดเลยนะครับ ไปลง ในรถ CAMPERVAN นะครับ ก็ขอบคุณเฮียโซด้วยนะครับ สั่ง แบตเตอรี่ของน้องไปหลายชุดแล้วนะครับผม ก็ขอบคุณที่ไว้วางใจนะครับ ก็พามาชมคุณสมบัติของเขานะครับผม ก็สองชุดนี้แปลกหูแปลกตานะครับ ตัว terminal นะครับ เป็นตัวใหญ่กว่าเดิมนะครับผม แต่ว่าสเปค หนึ่งร้อย แอมป์เหมือนเดิมนะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ ที่เหลือก็ บอร์ดควบคุมแบตเตอรี่ก็ Daly ขนาด หนึ่งร้อย แอมป์เหมือนเดิมนะครับ Active Balance ห้า แอมป์นะครับ ก็สายเบอร์ เจ็ด เอ ดับเบิลยู จี นะครับ ดึงโหลด หนักๆได้เลยนะครับ ก็จะมี terminal นะครับที่ เป็นของตัวใหม่นะครับ จะใหญ่กว่าเดิมใหญ่กว่า ที่เคยทำมานะครับ ก็ลองรับโหลดหนักๆได้เลยนะครับ จริงๆ สเปค ยี่สิบสี่ โวลต์ สามร้อยสิบ แอมป์ชุดนี้นะครับ ใช้งานได้ ทั้งเกือบทุกอย่างนะครับ ตั้งแต่แบต ใช้งานในรถก็ได้นะครับ หรือว่าในบ้านเป็นงานโซลาร์เซลล์ backup สำรองไฟนะครับ ต่างๆได้หมดเลยนะครับ ก็ ชุดหนึ่งนะครับ แนะนำโหลด ไม่เกิน ถ้าถ้าใช้กับแอร์ไม่เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับ นะแล้วก็พวกไมโครเวฟได้นะครับ พัดลมทีวีตู้เย็นหม้อหุงข้าว นะครับ เครื่องซักผ้า หลอดไฟต่างๆได้หมดเลยนะครับชาร์จโทรศัพท์ ครับ แต่โหลดหนักเช่นพวกปั๊มน้ำ ปั๊ม submerse ปั๊มที่กำลังวัตต์สูงๆนะครับ หรือว่าเตา ไฟฟ้าขนาด พันวัตต์ขึ้นไปอันนี้ไม่แนะนำนะครับเพราะว่า มันค่อนข้างกินไฟนะครับ ถ้าใช้งานไม่เกินสเปคนะครับไม่เกินสเปคของแบตเตอรี่นะครับ ใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับจุดนี้สเปค ยี่สิบสี่ โวลต์ สามร้อยสิบ แอมป์นะครับ ลูกค้าเจ้าเดียวกันนะครับสั่งไปใส่รถ CAMPERVAN นะครับ ก็ แบตเตอรี่ชุดนี้นะครับก็รองรับโหลด รองรับการชาร์จนะครับได้สามระบบนะครับ โซลาร์เซลล์ ชาร์จไฟบ้านชาร์จโซลาร์เซลล์หรือว่าชาร์จจากรถยนต์ก็ได้นะครับ ก็ ของผมก็จะมีเป็นเครื่องชาร์จไฟบ้านให้นะครับแต่ว่า ถ้าเป็นระบบชาร์จโซลาร์เซลล์หรือว่าชาร์จจากรถยนต์อันนี้ลูกค้าต้องไปเดินระบบเองนะครับ เพราะว่าผมตอนนี้ยังไม่ได้รับเดินระบบนะครับแต่ว่าอนาคต จะรับอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ชาร์จไฟบ้านอย่างเดียวก่อนนะครับเพราะว่า <laughs> ช่างก็ไม่ค่อยมีเวลาทำเท่าไหร่นะครับ ราคาอยู่ที่ชุดละ สี่หมื่น ชุดละ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ เดือนมิถุนายนนะครับเดือนนี้นะครับทั้งเดือนนะครับถ้าลูกค้า ที่สั่งขนาด ยี่สิบสี่ โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์หรือว่า สี่สิบแปด โวลต์ ขนาด สองร้อย แอมป์ขึ้นไปนะครับ ทาง ทางร้านนะครับจะติดเป็น บี เอ็ม เอส Smart ให้นะครับจากจากเดิมตัวนี้เป็น บี เอ็ม เอส Daily นะครับเป็นตัวธรรมดานะครับ จะติดแถมให้เป็น เป็นตัว Smart บี เอ็ม เอส นะครับสามารถดูค่า หรือว่าสั่งงานผ่านโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับ แถมให้เลยถ้าสั่ง ภายในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ก็สนใจสั่งจองกันได้นะครับผม โทรศัพท์ช่างเต๋าก็ ศูนย์ หก หนึ่ง หก หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ นะครับ แอดไลน์เบอร์โทรได้นะครับหรือว่าโทรตรงมาเลยก็ได้นะครับ โอเคก็คลิปนี้นะครับก็มารีวิวเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ คลิปต่อไปนะครับจะเป็นผลงานอะไรก็อย่าลืมนะครับกด ติดตามกด Subscribe กด ไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณและสวัสดีทุกท่านครับ